สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของระบบการจัดการ กระบวนการควบคุมอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากการทำงาน ซ่อมบำรุง เราเรียกว่าการตัดแยกอุปกรณ์ค่ะ การตัดแยกอุปกรณ์เป็นระบบการจัดการกระบวนการควบคุมอันตรายที่อาจเกิดจากการทำงานซ่อมบำรุงที่มีเครื่องจักร หรืออุปกรณ์ที่มีแหล่งจ่ายพลังงานรูปแบบต่างๆ คือ พลังงานไฟฟ้า พลังงานนิวเมติกไฮดรอลิก พลังงานกล พลังงานความร้อน พลังงานเคมี ความดันในรูปแบบต่างๆ ซึ่งพลังงานเหล่านี้มีโอกาสที่จะทำให้เครื่องยนต์กลไกต่างๆ สามารถทำงานขึ้นมาได้ โดยที่เราไม่คาดคิด หรือมีโอกาสที่จะปลดปล่อยพลังงานที่สะสม หรือตกค้างอยู่ ออกมาทำอันตรายกับผู้ปฏิบัติงานได้ โดยไม่คาดคิด ซึ่งอาจทำให้ผู้ปฏิบัติงานได้รับบาดเจ็บ และอาจร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ หลักการตัดแยกอุปกรณ์ประกอบด้วย หนึ่ง ข้อกำหนดขั้นพื้นฐานการควบคุมจัดการป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากแหล่งกำเนิดพลังงานต่างๆของกระบวนการผลิต สอง กำหนดการป้องกันอันตรายเกี่ยวกับการตัดแยกพลังงานสำหรับการทำงานในระหว่างที่มีการติดตั้งหรือทดสอบเครื่องจักรอุปกรณ์ที่ออกแบบหรือติดตั้งใหม่ในกระบวนการผลิต สาม หน้าที่ของพนักงานที่ได้รับมอบหมายในพื้นที่ปฏิบัติการ คือผู้ที่มีหน้าที่ดูแลรักษาและบริการในงานนั้นๆ เป็นผู้ที่ต้องใช้ล็อกเอาท์หรือแท็กเอาท์โดยตรง สี่ หน้าที่ของพนักงานที่อาจจะมีผลกระทบในพื้นที่ปฏิบัติงาน คือคนที่อาจได้รับผลกระทบจากพื้นที่ที่ใช้ล็อกเอาท์หรือแท็กเอาท์พนักงานกลุ่มนี้ไม่มีหน้าที่ให้บริการหรือดูแลรักษางานที่เป็นระบบล็อกเอาท์หรือแท็กเอาท์ ระบบล็อกเอาท์หรือ Lockout System เป็นกระบวนการที่ใช้การตัดแยกอุปกรณ์ที่เป็นต้นกำเนิดของพลังงานต่างๆ โดยนำวัสดุหรืออุปกรณ์ที่ออกแบบมาสำหรับเป็นเครื่องใช้ในการล็อก โดยนำอุปกรณ์ดังกล่าวไปสวมใส่ที่ตำแหน่งต่างๆของอุปกรณ์ต้นกำเนิดพลังงานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิต อุปกรณ์การล็อก Lockout Device อุปกรณ์นี้ใช้ประโยชน์สำหรับล็อกได้แก่ กุญแจรวมลูกกุญแจ หรืออาจเป็นอุปกรณ์ชนิดร่วมกัน โดยล็อกอุปกรณ์ที่ตัดแยกพลังงาน เพื่อให้อยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัย และป้องกันการจ่ายพลังงานมายังเครื่องจักร และอุปกรณ์ รวมถึงหน้าแปลนและอุปกรณ์ และอุปกรณ์การปิดหรือ Bolted Slip Blinds ระบบ Tag Out คือระบบป้ายทะเบียน กระบวนการในการใช้ควบคุมอันตรายที่อาจเกิดกับตัวผู้ปฏิบัติงาน โดยมีลักษณะเป็นแผ่นป้าย แสดงข้อความเตือนอันตราย รวมถึงรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวกับการตัดแยกที่ตัวอุปกรณ์ ที่อยู่ในกระบวนการผลิต ซึ่งจะมีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ตามแต่ละจุดประสงค์ของการเตือนอันตราย ซึ่งสถานประกอบการแต่ละแห่งอาจมีรูปแบบที่แตกต่างกันไป ทั้งนี้ป้ายแขวน Tag Out Device ต้องเป็นป้ายเตือนที่เห็นเด่นชัดป้ายต้องมั่นคงแข็งแรง เมื่อนำไปใช้กับอุปกรณ์ตัดแยกระบบพลังงาน ในขั้นตอนการปฏิบัติงานนี้ ใช้บ่งชี้ว่าอุปกรณ์ถูกตัดแยกระบบพลังงาน และถูกควบคุม ไม่ให้ทำงานจนกว่าป้ายแขวนจะถูกยกเลิกออกไป
ในชีวิตประจำวันเรานะครับ ในหนึ่งวันเราใช้ชีวิตในที่ทำงานเราไปแล้ว แปด ชั่วโมงนะครับ ซึ่งในพื้นที่การทำงานมันมีอันตรายหลากหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งอาจจะมีวิธีควบคุมอันตรายหลาย ๆ อย่างเข้ามาควบคุมอันตรายนะครับผมนี้ผมจะพูดถึงการควบคุมอันตรายหนึ่งวิธีนะครับ คือการวิธีการควบคุมอันตรายโดยการตัดแยกพลังงานนะครับ ซึ่งนั่นคือระบบที่เขาเรียกว่า lockout tag out นะครับผม โดย lockout tag out นี้จะมีอยู่ทั้งหมด สอง องค์ประกอบหลักๆนะครับผม คือ หนึ่ง lockout เป็นอุปกรณ์ล็อกตัวแหล่งจ่ายพลังงานนะครับ เพื่อไม่ให้มีการจ่ายพลังงานโดยที่เราไม่คาดคิดนะครับผม แล้ว สอง เป็นการ tag out นะครับ เป็นการแขวนป้ายเตือน ซึ่งอาจจะเขียนไว้ในป้ายเตือนอันตรายต่างๆ บอกว่าใครทำอะไรที่ไหน เมื่อไหร่อย่างไรนะครับผม ซึ่งระบบพวกนี้นะครับเขาเรียกรวมๆกันว่า lockout tag out ซึ่งขั้นตอนในการใช้ระบบนี้นะครับ มีทั้งหมด ห้า ขั้นตอน คือ หนึ่ง การชี้บอกอันตรายก่อนครับนะครับว่าเครื่องจักรนี้มันมีอันตรายอะไรบ้าง แล้วมีแรงจ่ายพลังงานอะไรให้กับเครื่องจักรตัวนี้ สอง ปิดเครื่องจักรนะครับผม โดยการปิดเครื่องจักรแต่ละชิ้นอาจจะต่างกันออกไป แต่ถ้าหากท่านปิดเครื่องจักรไปแล้ว เครื่องจักรนั้นต้องหยุดนิ่ง ไม่มีอันตรายอะไรนะครับผม และ สาม ต้องมีการตัดพลังงานนะครับ โดยอุปกรณ์ตัดพลังงานนี้อาจจะแตกต่างกันไปแล้วแต่ชนิดของแหล่งจ่ายพลังงานนะครับ แล้วมีการล็อก โดยการล็อกนี้ หนึ่งกุญแจต้องให้แค่หนึ่งคนนะครับ เป็นผู้ถือ สาม นะครับ ต้องมีการแขวนป้ายเตือนนะครับ คือ tag out เพื่อเตือนอันตรายของแหล่งจ่ายพลังงานไว้นะครับ เพื่อบอกให้คนอื่นรู้ว่ามีใครทำอะไรอยู่ แล้วทำถึงเมื่อไหร่ ข้อสามนะครับ หลังจากเราปิดพลังงานแล้วเรียบร้อยนะครับ ต้องทำการล็อกด้วยอุปกรณ์เฉพาะนะครับผม เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลอื่น หรือบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องมาจ่ายพลังงานให้กับเครื่องจักรที่เรากำลังซ่อมบำรุงอยู่นะครับผม แล้ว สี่ ทำการแขวนป้ายเตือน เพื่อเตือนอันตรายของเครื่องจักรนี้ ให้กับบุคคลโดยรอบๆรู้นะครับผม ซึ่งในป้ายเตือนนั้นเราจะเขียนข้อมูลต่างๆ ว่าใครทำว่าใครทำอะไรถึงเมื่อไหร่นะครับผม แล้วก็ข้อห้านะครับ เราต้องมั่นใจก่อนว่าเครื่องจักรที่เราจะไปซ่อมนั้นไม่มีพลังงานหลงเหลืออยู่ เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ หากเราเข้าซ่อมบำรุงแล้วยังมีพลังงานหลงเหลืออยู่ อาจจะปัจจัยที่เกิดทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ปัจจัยแรกๆเลย คือการไม่ประสานงาน ไม่แจ้งเจ้าของพื้นที่นะครับ ว่ามีจะมีการเข้าซ่อมเครื่องจักรตัวนี้หรืออุปกรณ์ตัวนี้นะครับผม สอง อุปกรณ์ที่ใช้ล็อกอาจจะไม่ได้มาตรฐาน อาจจะมีการแขวนป้ายที่ไม่มั่นคง อาจจะหลุดออกไปนะครับผม โดยที่ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ หากท่านเป็นช่างไฟฟ้าเข้าไปทำงานซ่อมสายไฟณห้างสินค้าแห่งหนึ่ง แล้วท่านสับคัทเอาท์ไฟลง โดยที่ท่านไม่ได้ประสานงาน หรือไม่ได้มีการใช้ระบบล็อกแท็กเอาท์นี้ ในกรณีที่ท่านกำลังซ่อมไฟอยู่ อาจจะมีใครสักคน อาจจะเป็นเจ้าของพื้นที่ หรือบุคคลใดที่ต้องการใช้ไฟนะครับ มาสับคัทเอาท์ไฟขึ้น เมื่อนั้นมันจะเกิดอันตรายแก่ท่านนะครับผม สายไฟฟ้าอาจจะไหลตามสายไฟเข้าสู่ตัวท่านได้ อันนี้ถือว่าเป็นอันตรายจากการทำงานเหมือนกันนะครับผม อาจจะโชคดีมีคนสามารถช่วยท่านออกมาได้ หรืออาจจะโชคร้าย อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับผม โดยเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าท่านตระหนักถึงอันตราย และมีการใช้ระบบล็อกแท็กเอานะครับ และจะฝากขอเตือนนะครับผมในการทำงานทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่ออฟฟิศ โรงงานอุตสาหกรรม หรือที่บ้านนะครับ ความปลอดภัยถือว่าเป็นที่หนึ่งนะครับผม หากเราเป็นอะไรขึ้นมา อาจจะอุบัติเหตุเล็กน้อย อาจจะแค่พักรักษาตัวที่บ้านได้ หรือหากถึงขั้นร้ายแรงเสียชีวิต คนที่เสียใจจะไม่ใช่มีแค่ท่านคนเดียวนะครับผม จะมีถึงคนข้างหลังท่าน ไม่ว่าจะเป็นลูก ภรรยา ครอบครัวของท่านนะครับ ผมขอฝากเตือนไว้ด้วยครับผม
ตามกฎหมายความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน กำหนดให้นายจ้างจัดให้มีการใช้กุญแจป้องกันการสับสวิตช์เชื่อมต่อวงจร หรือจัดให้มีระบบระวังป้องกันมิให้เกิดการสับสวิตช์เชื่อมต่อวงจรตลอดเวลาที่ลูกจ้างซึ่งปฏิบัติงานเกี่ยวกับไฟฟ้า และกรณีที่อับอากาศที่ให้ลูกจ้างทำงาน มีผนังต่อหรือโอกาสที่พลังงาน สาร หรือสิ่งที่เป็นอันตรายจะรั่วไหลเข้าสู่บริเวณที่อับอากาศที่ทำงานอยู่ ให้นายจ้างปิดกั้น หรือกระทำโดยวิธีการอื่นใดที่มีผลในการป้องกันมิให้พลังงาน สาร หรือสิ่งที่เป็นอันตรายเข้าสู่บริเวณที่อับอากาศในระหว่างที่ลูกจ้างกำลังทำงาน